โชค นี่ครับ มาป่าก็มาด้วยแบบนี้แหละ <laughs> วันนี้ก็อาบน้ำให้นะครับผมเนี่ย ขนนุ่มเลย ยังไง อยู่ด้วยก็เป็นเวรยามอย่างดีเลยนะครับ เนี่ย ได้ยินเสียงอะไรหน่อยก็จะเห่าเตือนนะครับ นั่งลงโชค นั่งลงเลย นี่จับได้ตั๊กแตนเห็นไหม เห็นยัง ตั๊กแตนกิ่งไม้ นี่ครับ ตั๊กแตนกิ่งไม้ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ดอกเข็มครับ เห็นไหม อาหารจากธรรมชาตินะครับผม หากินได้ตามภูมิประเทศนะครับ กินได้นะครับ เดี๋ยวจะกินให้ดู เป็นดอกไม้ป่ากินได้นะครับผม อยู่ป่าพวกผมก็เก็บกินเป็นประจำนะครับ เอามากินกับน้ำพริกนะครับ น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกแจ่วบอง หรือไม่ก็เอามาผัดน้ำมันหอย หรือไม่ก็เอามาทอดกับไข่เจียวนะครับผมเนี่ย เด็ดเอาแต่ดอกเขานะครับผม ใส่กับไข่เจียว อร่อยมากๆเลยนะครับ เขาจะมีรสชาติหอมนะ ตั๊กแตนกิ่งไม้นะครับผม เห็นไหม กลมกลืนกับธรรมชาติมากเลย อันนี้ก็กินได้นะครับผม ถ้ามีปริมาณเยอะ สามารถเอามาคั่วกินแล้วมาทอดกินได้นะครับ นี่เขามีปริมาณน้อยนะครับผม ก็ปล่อยเขาไปนะครับ ไม่ทำอะไรเขา ธรรมชาติพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับผม บางคนก็จะเรียกว่าไม้หามผีนะครับ ชื่อเขานี่ก็น่ากลัวนะครับผม แต่บางคนก็เรียกเป็นตั๊กแตนกิ่งไม้ ชื่อแล้วแต่ภูมิประเทศนะครับผม เห็นไหม นี่ดอกไม้ อันนี้ก็เป็นหัวกระทือนะครับผม กินได้อยู่ป่าเนี่ย พวกผมอยู่ป่าก็สังเกตธรรมชาตินะครับผม ตามภูมิประเทศเนี่ย โอ้โห มาเกาะตรงหมวกผมพอดีเลยนะครับ ไม่ทำอะไรเขา เดี๋ยวปล่อยเขาไปเลย เอาไปเลยนะ ปล่อยเขาไปนะครับผม นี่ ถ้าไม่ดูดีๆ ไม่รู้นะครับ ว่าเขามีชีวิตเนี่ย เขาเหมือนกิ่งไม้มากเลย ธรรมชาติเขาไป ปล่อยไปแล้ว นี่ครับผม ไต่ตุ๊บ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  สังเกตตามป่านะครับผม มีเยอะตามกิ่งไม้ใบไม้เนี่ย เดินก็ต้องรู้จักสังเกตนะครับ เพราะว่าในป่านะมีสัตว์มีพิษเยอะ โดยเฉพาะงูบางชนิดนะครับผม กลมกลืนกับธรรมชาติมากเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปเอาตัวรอดในป่านะครับผม วันนี้ก็หาของกินมาเยอะเลยเนี่ย ดอกไม้นะครับผม ดอกไม้กินได้ เดี๋ยวไปชมกันครับผม ไป วันนี้ก็อยู่ป่ากันนะครับผม ระหว่างที่ว่างจากภารกิจ นี่เพื่อน เดินสำรวจป่ากันครับ ระหว่างที่ ภารกิจนะครับ เราก็มาผ่อนคลายกัน นี่ป่าล้วนๆครับผมอยู่นี่ อาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างล่างเขานะเป็นทางนะครับผม ทางสายหลักที่ตัดผ่านนะจะได้ยินเสียงรถนะครับ นี่เพื่อน ดอกไม้ป่าครับ อันนี้เป็นดอกเข็มป่านะครับผม เวลาเราอยู่ป่าเนี่ย อยู่บนยอดเขาสูงๆเนี่ย เราจะหาผักหาอะไรกินเนี่ย ผักธรรมชาติที่เราหาได้นะครับผมตามเขาตามอะไรเนี่ย เหมือนฤดูเนี้ยจะมีดอกเข็มป่านะครับ เห็นไหม นี่ ดอกสวยมากเลยครับผม นี่ ดอกเข็มป่าเนี่ย ดอกเข็มป่านะครับนี่เห็นไหม สามารถเอามากิน เป็นผักได้นะครับผม นี่ผมจะเก็บให้ดู เอาช่อสวยๆแล้วกันนะครับ มา นี่ครับผม สามารถกินได้นะครับผม เอาไปจิ้มน้ำพริก ไม่ผัดน้ำมันหอยก็เอามา ทอดไข่นะครับนี่ เอามาเจียวใส่ไข่อร่อยมากเลยนะครับ ดอกเข็มป่าเนี่ย เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยกินนะครับผมก็ ลองมาหากินได้นะครับ เนี่ย นี่ดอกเข็มป่านะครับผมกินได้นะครับเดี๋ยวผมจะกินให้ดู รสชาติดีครับ เขาจะมีความหวานในตัวของเขานะครับผม ในเนี่ยเขาจะมีน้ำหวาน จะหวานกลมๆนะครับผมเนี่ยอยู่ป่าบางทีก็ ผมเนี่ย เก็บเอามาจิ้มน้ำพริกนะครับกินประจำ หรือถ้ามีเยอะหน่อยก็จะเก็บเอาไปทอดใส่ไข่ ทำได้หลายเมนูครับผมอร่อยมากเลย เจอในป่านี่กินได้นะครับดอกเขาเนี่ย ดอกเขานี่จะอยู่ได้นานนะครับผมจะไม่ค่อยร่วงง่ายดอกเข็มเนี่ยไม่เหมือนดอกไม้ชนิดอื่น ดอกไม้ชนิดอื่นเนี่ยเวลาเขา บานใช่ไหมครับผมดอกเขาบานเนี่ยเขาจะร่วงง่ายแต่ดอกเข็มนี่จะอยู่นานหน่อยจะร่วงช้านะครับ อยู่ป่าก็เก็บกินเป็นประจำนะครับผม ผมเจออะไรบางอย่างครับเพื่อนๆ นี่ เวลาเดินป่าก็ต้องรู้จักสังเกตนะเพื่อน ผมเจออะไรนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่น้องๆหมาก็มาด้วยมาเป็นเพื่อนนะครับผม โนน นี่ท่านโชคนะครับนุนเมบัวบาน มาป่าด้วย ส่วนนี้ก็ พันจึกกระดือยนะครับนี่ ชอบมาป่าไปไหนก็ไปด้วยนะครับผม นี่ เวลาเดินป่าก็จะสังเกตนะครับผม สิ่งรอบด้านเลย ผมเห็นอะไรนะครับเพื่อนเห็นไหม กลมกลืนกับธรรมชาติเลยนะครับผม นี่ เห็นไหมนี่เห็นไหมครับผมนี่คือตัวอะไร อันนี้ก็คือตั๊กแตนกิ่งไม้นะครับผม บางคนก็จะเรียกไม้หามผีนะครับ ตามป่าเนี่ยเจอได้ครับผม มีเยอะถ้าเราสังเกตดีๆนะครับก็จะเหมือนกิ่งไม้มากเลยเนี่ยสีเขาจะเหมือนเปลือกไม้เหมือนกิ่งไม้นะครับผมถ้าไม่ดูดีๆเราจะไม่รู้นะครับจะไม่เห็นเนี่ยผมให้ดูชัดๆนะครับผม เขานิ่งเลย นี่เห็นไหมครับ เห็นชัดแล้ว จะมี หลายพันนะครับผม พันตัวเล็กแล้วก็ตัวรุ่นกลางแล้วก็ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ ตัวใหญ่ตัวยาว แต่ส่วนมากจะเห็นก็พันนี้เยอะนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะจับให้ดู นี่ เห็นไหมครับนี่ ถ้าได้เยอะๆนะครับผม เอามาทอดกินได้นะครับเนี่ยอร่อยมากเลย เหมือนกิ่งไม้เลยแต่มีชีวิตนะครับผมขยับได้เห็นไหม นี่โดดไวมากผมเห็นไหม นี่ แป๊บเดียวโดดแล้วนะครับเห็นแบบนี้นี่ ไวนะครับผมนี่คลานเห็นไหม ขาเขาจะโกงก้างมากเลย ผมค่อยๆจับนะครับ เขาไม่มีพิษนะครับไม่เป็นอันตราย ส่วนมากอยู่ป่าก็นกอะไรชอบจับเขากินนะครับเนี่ย มนุษย์เราก็กินเหมือนกันแต่ว่า อยู่ป่าก็กินเวลาจำเป็นนะครับเวลาเราไม่มีอาหารเลยจริงๆอันนี้ผมก็เจอบ่อย อยู่ป่าก็ เดินเก็บผักเก็บอะไรนะครับเพื่อน ป่าจะรกหน่อย หาผักตามภูมิประเทศนะครับผม อยู่ป่าก็ต้องรู้จักสังเกตนะครับเพื่อน นี่ เห็นไหมครับผม อันนี้ก็คือหวายป่านะครับผมเนี่ย มีแต่หนามทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับผม นี่ก็คือต้นหวายป่านะครับ หนามล้วนๆเลย เห็นไหม แต่ว่ายอดเขาที่กินได้นะครับผมเนี่ย เราใช้มีดตัดได้ยอดเขา ตัดเอามาแกงนะครับผมอยู่ป่าผมก็ตัดมาแกงประจำ แกงใส่เนื้อแกงใส่ปลากระป๋องนะครับ หรือไม่ต้นเขาเนี่ยที่เป็น เส้นนะครับผมเราเอาเส้นข้างในที่เรียกว่า หวายนะครับหวายแก่เนี่ยพวกผมเอามาถักเป็นที่นอนหรือเอามาใช้มัดของได้ ใช้ทนมากๆเลยนะครับผม ใช้แทนเชือกเนี่ย ใช้ได้ดีมากเลย ผมจะให้ดูนะครับ นี่ อันนี้คือต้นที่เป็นหนามนะครับเห็นไหม หนามคลุมนะครับผมเห็นไหม ถ้าเป็นในนู้นไปก็เป็นเถานะครับเป็นเถายาวเนี่ยเอามาลอกเปลือกเอา แล้วก็เอาไปใช้งานใช้ประโยชน์ได้นะครับผม ชาวบ้านบางคนก็จะเอามาทำเป็นเครื่อง จักสานนะครับผมเอามาถักทำตะกร้าทำของใช้อะไรใช้ดีมากๆเลยครับ ไป บางป่าก็หากินเยอะ นี่ครับ ตั๊กแตนกิ่งไม้ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ดอกเข็มครับเห็นไหม อาหารจากธรรมชาตินะครับผมหากินได้ตามภูมิประเทศนะครับ กินได้นะครับเดี๋ยวจะกินให้ดู เป็นดอกไม้ป่ากินได้นะครับผม อยู่ป่าพวกผมก็เก็บกินเป็นประจำนะครับ เอามากินกับน้ำพริกนะครับน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกแจ่วบอง หรือไม่ก็เอามา ผัดน้ำมันหอย หรือไม่ก็เอามาทอดกับไข่เจียวนะครับผมเนี่ย เด็ดเอาแต่ดอกเขานะครับผมใส่กับไข่เจียวอร่อยมากๆเลยนะครับ เขาจะมีรสชาติหอม นะตั๊กแตนกิ่งไม้นะครับผมเห็นไหม กลมกลืนกับธรรมชาติมากเลย อันนี้ก็กินได้นะครับผมถ้ามีปริมาณเยอะสามารถเอามาคั่วกินแล้วมาทอดกินได้นะครับแต่ว่าอันนี้เขามีปริมาณน้อยนะครับผม นี่เขามีปริมาณน้อยนะครับผมก็ปล่อยเขาไปนะครับไม่ทำอะไรเขา ธรรมชาติพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับผม บางคนก็จะเรียกว่า ไม้หามผีนะครับชื่อเขานี่ก็น่ากลัวนะครับผมแต่บางคนก็เรียกเป็นตั๊กแตนกิ่งไม้ชื่อแล้วแต่ภูมิประเทศนะครับผม เห็นไหม นี่ดอกไม้ อันนี้ก็เป็นหัวกระทือนะครับผมกินได้อยู่ป่าเนี่ย พวกผมอยู่ป่าก็สังเกตธรรมชาตินะครับผมตามภูมิประเทศเนี่ย โอ้โห มาเกาะตรงหมวกผมพอดีเลยนะครับไม่ทำอะไรเขาเดี๋ยวปล่อยเขาไปเลย เอาไปเลย นะ ปล่อยเขาไปนะครับผม นี่ ถ้าไม่ดูดีๆไม่รู้นะครับว่าเขามีชีวิตเนี่ยเขาเหมือนกิ่งไม้มากเลย ธรรมชาติเขาไป ปล่อยไปแล้ว นี่ครับผมไต่ตุ๊บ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  สังเกต ตามป่านะครับผมมีเยอะตามกิ่งไม้ใบไม้เนี่ยเดินก็ต้องรู้จักสังเกตนะครับเพราะว่าในป่านะมีสัตว์มีพิษเยอะ โดยเฉพาะงูบางชนิดนะครับผมกลมกลืนกับธรรมชาติมากเลย งูเขียวหางไหม้บ้างงูกระปะบ้างนะครับผม ถ้าเป็นงูเขียวหางไหม้ก็จะ หมุสีเหมือนใบไม้นะครับผมหางเขาจะเป็น แดงๆนะครับผมนั่นคืองูเขียวหางไหม้ อันตรายมากเวลาอยู่ตามใบไม้อะไรถ้าไม่สังเกตจริงๆเนี่ย ถ้าไปโดนตัวเขาเนี่ยเขาจะ ฉกเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าไม่โดนตัวเขาเนี่ยไม่เป็นไร เหมือนอยู่ตามใบไม้ตามพื้นดินเหมือนกันงูกระปะเนี่ย ลักษณะเขานี่คล้ายๆใบไม้แห้งนะครับผมสีคล้ายๆแบบเนี้ย ถ้าไม่ดูดีๆเนี่ยเหมือนใบไม้แห้งเนี่ยถ้าเราไม่ดูดีๆเราจะไม่รู้นะครับผมว่าเป็นงูกระปะ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยขยับแต่ถ้าเราเหยียบโดนเมื่อไหร่แล้วก็ อันตรายทันทีนะครับผมไปแตะโดนเขาเนี่ยเขาจะฉกเลย แต่ถ้าไม่ทำอะไรเขาก็ไม่เป็นไรนะครับธรรมชาติเขาเขาก็จะไปของเขาเอง ส่วนมากเวลาเดินเนี่ย ในป่าเนี่ยจะก้าวแต่ละก้าวเนี่ยก็ต้อง มองดีๆนะครับผมตามพื้นดินเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพื้นดินและรอบตัวเนี่ยต้องสังเกตดีๆนี่นะครับประสบการณ์เนี่ยจะสอนเราเองนะครับผมเวลาอยู่ป่า ผมก็อยู่มานานแล้วนะครับผม อยู่รอบตัวถ้าเรารู้จักป่าเข้าใจป่านะครับผม ไม่มีคำว่า ลำบากนะครับ ไม่มีคำว่าอดนะครับอยู่ป่ารอบตัวเนี่ย ทุกอย่างในป่าสามารถนำมาเป็นอาหารได้นะครับผมเวลาเราอยู่ป่าเวลาเรา เสบียงอะไรหมดเนี่ยสามารถเอามาดำรงชีพได้หมดเลย แต่ว่าการดำรงชีพ ของจากธรรมชาตินะครับผม เราก็ รู้จักที่จะ ดำรงชีพให้ถูกต้องนะครับให้อยู่ได้ ป่าพึ่งเราเราพึ่งป่านะครับผมพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน บางอย่างบางชนิดถ้าเราเจอเนี่ยเขามีน้อยเราก็ ไม่ควรจะเอาเขามา กินนะครับผม บางอย่างที่หายากอะไรเงี้ย ที่ไม่ค่อยเจอเราก็ปล่อยเขาไปนะครับ อาหารที่เราหาได้ตามธรรมชาติก็จะเป็นอาหารที่ มีมากในภูมิประเทศนะครับผมที่เขา มีได้ตลอดหาได้แบบ เราเก็บวันนี้พรุ่งนี้เขาก็มียอดใหม่ออกมานะครับโดยเฉพาะผักอะไรเงี้ยดอกไม้ธรรมชาติอะไรเงี้ย เราหากินได้นะครับ ภาคใต้ก็จะมี2ฤดูนะครับฤดูร้อนกับฤดูฝน ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มหมดก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ฤดูร้อนก็จะเป็นช่วงเดือน มีนานะครับผมมีนาไปเมษา พอประมาณพฤษภาก็จะเริ่มมีฝน ทีนี้ฝนจะมาก วันนี้ก็ผมก็มีเวลาผ่อนคลายนะครับ ผมว่างจากภารกิจก็จะมานั่งผ่อนคลายกับเพื่อนๆนะครับ ผมแยกกันอยู่เป็นคู่บัดดี้ เพื่อนผมก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมก็อยู่ฝั่งนี้ ป่าล้อมรอบหมดเลยนะครับ ก็จะมีน้องหมามาอยู่ด้วยน้องหมาก็จะคอย เป็นเวรยามนะครับ ผมหูตาเขาจะไวเวลาได้ยินอะไรก็จะเห่าเตือนนะครับ วันนี้ก็ระหว่างที่อยู่ป่าผมก็ เก็บดอกไม้มานะครับเพื่อนเห็นไหม ดอกเข็มเนี่ย วันนี้ก็จะเก็บเอาไว้ไปทำอาหารนะครับ นี่ดอกเข็มก็จะเป็นดอกเข็มป่านะครับ หากินได้ตามภูมิประเทศ นี่ก็เก็บกินได้ตลอดนะครับ ดอกเข็มนี่ไม่เหมือนดอกไม้ทั่วไป ดอกไม้ทั่วไปนี่จะ เวลาบานนี่เขาจะ ร่วงหรือโรยเร็วนะครับ ผม แต่ดอกเข็มนี่จะอยู่ได้นาน จะบานได้นานมากเลย อันนี้ก็เก็บมาทำอาหารได้ เก็บเอามาสดๆแล้วก็เอาไปจิ้มน้ำพริกนะครับ ผมเนี่ย อร่อยเขาจะมีความหวานในตัวเขาจะมีน้ำหวาน ในดอกเขานะครับ เนี่ยกินไปจะหวานๆกลมๆอร่อยครับ หรือไม่ก็ เอามา เจียวใส่ไข่นะครับ นี่เอามาเด็ดดอกเขาแล้วก็ ใส่กับไข่เจียว อร่อยครับ อร่อยมากเลยผมก็กินเป็นประจำ อันนี้ก็อยู่รอบตัวนะครับ ผมดอกเขาเห็นไหม มีของกินเยอะเห็นไหมนี่ นี่ก็เก็บได้นะครับ ผมบริเวณพื้นที่นี้ขึ้นเยอะมากเลยรอบๆตัวนี่ จะมองชัด ดอกเข็มนี่เขาเป็นสีแดงออกส้มนะครับ ผม มองไกลๆก็จะเห็นชัดเลย เจอก็จะเก็บมากินเป็นประจำนะครับ ผักที่เราหากินได้ตามภูมิประเทศ ผักที่นี่มั่นใจได้เลยนะครับ ผมว่าปลอดภัย 100% นะครับ ไม่มีสารพิษ เวลาอยู่ป่าก็สังเกตเป็นนะครับ ผม ต้นไม้ใบไม้บางชนิดเขามีพิษเราก็ ต้องสังเกตเอานะครับ ผมก็จะกินแบบ ดูเหมือนกันนะครับ นี่ เห็ดเห็นไหมครับผม อันนี้ก็เป็นเห็ดไม้นะครับผม กินได้เหมือนกัน ถ้ามีเยอะๆนะครับผม เป็นเห็ดไม้ บางทีพวกผมไม่มีอะไรกินก็เก็บมาเยอะๆก็เอามา ย่างไฟนะครับผมตำน้ำพริก อร่อยครับ กินได้ แต่เห็ดเนี่ยสำคัญเลยเวลาจะกินเนี่ยต้องสังเกตดีๆนะครับผม บางชนิดเนี่ยมีพิษมากเลย ข้อดีของเห็ดก็คือ สามารถกินแทนเนื้อสัตว์ได้นะครับผมอยู่ป่าเนี่ย เพราะรสชาติเขาเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆเนื้อสัตว์เลย อยู่ป่านี่ต้องเป็นฤดูเขาเหมือนกันช่วงฤดูฝนอะไรเงี้ยเขาจะขึ้นดีนะครับเห็ดเนี่ย หากินได้ แต่ต้องสังเกตเป็นนะครับผมเห็ดก็มีหลายชนิด ให้ดู อันนี้ก็ผักรอบตัวที่เก็บมาเห็นไหม อันนี้ก็เป็นยอดเฟิร์นนะครับผมเนี่ย ยอดเฟิร์นก็ เก็บมาลวกกินกับน้ำพริกได้นะครับผม เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็คือใบเขาเนี่ย อันนี้คือยอดอ่อนนะครับนี่ต้นนี้แหละ สามารถเก็บเอามาผัดน้ำมันหอย มาลวกกินกับพริก อร่อยครับนี่ จะกินให้ดูนะครับ เห็นไหมก็แบบนี้เนี่ย เก็บหลายๆอันเนี่ย ได้เยอะพอกินเลยนะครับ ผมจะกินให้ดูยอดอ่อนนะครับนี่ รสชาติก็ ลื่นๆ หอมๆ กลมๆ มันๆ นะครับ คล้ายๆผักกูด คล้ายๆกันนะครับ อร่อยมากครับ หากินได้ไม่ยากนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นต้นชนิดหนึ่งนะครับ ผมที่ผมเก็บมาเนี่ยอยู่รอบตัวนี่แหละเห็นไหม อันนี้ก็เป็นต้นกระทือป่านะครับเนี่ยกระทือป่าก็จะคล้ายๆต้นขานี่แหละ ขึ้นตามภูมิประเทศเนี่ย มีขึ้นตลอดนะครับ ผมแต่ช่วงเนี้ยเขากำลังมียอดใหม่เขากำลังแตกยอดนะครับ ก็เก็บมา จะมีหัวเหมือน หัวข่านะครับเห็นไหมนี่ หัวอ่อนเนี่ยเอามาผัดเผ็ดใส่ เนื้อใส่ปลาไหลอะไรนะครับ ผมอร่อย ผมก็เก็บมาทำกินประจำนะครับ นี่หัวก็จะหอมมากเลย คล้ายๆหัวข่าแต่ว่าจะรสชาติจะ รสจัดกว่านะครับ ผม อันนี้ต้นเขาก็สามารถปอกกินได้ ต้นเขาก็สามารถปอกกินได้นะครับ ผมเนี่ยผมจะแกะให้ดู ใช้เล็บเลย นี่ แกะให้ดู แกะเอา ต้นอ่อนตรงกลางต้นเขา โอ้มดกัดครับ เป็นพืชตระกูลข่านะครับขาดแล้ว บางคนก็จะเรียกข่าป่านะครับ ผม นี่ลอกออกเสร็จก็จะเหลือเนื้ออ่อนข้างในนะครับ ผมยอดอ่อนเห็นไหม นี่ อันนี้ก็หัวอ่อนเขา เอาไป ล้างน้ำแล้วก็ หั่นเป็นแว่น ลวกจิ้มน้ำพริก หรือไม่ก็เอาไปผัดเผ็ดกับเนื้อกับอะไรนะครับ ผมหัวอ่อนเนี่ยอร่อย อร่อยมากครับ อันนี้ยอดอ่อนผมก็จะกินให้ดูนะ กินได้ นี่ จิ้มกับน้ำพริกอร่อยมากครับกินกับข้าวเนี่ย รสชาติดีครับ ของกินในป่าอยู่ได้นะครับ ผมไม่มีอด รู้จักหารู้จักนะครับ ผม วันนี้ก็เดี๋ยวจะหาเก็บเพิ่มนะครับ ผมไปฝากเพื่อนๆบริเวณนี้แหละ เดี๋ยวก็จะหาเก็บไปฝากเพื่อนๆนะครับ ผม พอได้ ผัดน้ำมันหอยแล้วก็ลวกจิ้มกับน้ำพริก อร่อยครับ ผมกับข้าวปลาเนี่ยกินข้าวป่านี้กินยังไงก็อร่อยนะครับ ผม เวลาร่างกายรู้สึกล้าๆเหนื่อยๆเนี่ย กินข้าวในป่านี่อร่อยมากๆเลย วิธีการเอาตัวรอดในป่านะครับ ผมเวลาอยู่ป่าเนี่ยของรอบตัวที่อยู่ ตามพื้นที่เราอยู่นะครับ ผมธรรมชาติเนี่ยเราสามารถนำมาเป็นอาหารได้ เราดำรงชีพอยู่กับเขาได้นะครับ ผมเป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกัน พืชบางอย่างก็เราสามารถนำมากินได้ บางอย่างก็กินไม่ได้ แต่บางอย่างก็เป็นพืชที่หายากของที่หายากแล้วก็ ไม่ควรเอาเขามาเป็นอาหารนะครับ ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติไปเพราะว่าหาดูยากแล้ว เราจะกินเฉพาะ สิ่งไหนที่มีเยอะมีปริมาณเยอะนะครับ ผมคือทดแทนกันได้ เราก็กินได้ แต่บางชนิดนี่โดยเฉพาะสัตว์ป่าบางอย่างนะครับ ผมมีเหลือน้อยแล้วเราก็ปล่อยเขาไปนะครับ ผมไม่ต้องไปทำร้ายเขาไม่อะไรเขานะครับ ผมก็ปล่อยเขาไปเพราะเป็นระบบธรรมชาตินะครับ ผม เราก็พึ่งพาได้บางอย่างที่สามารถพึ่งพาได้ต้องดู ตามภูมิประเทศด้วย เพื่อที่ว่าเราจะได้ดำรงชีพอยู่ในป่าให้ได้นะครับ ผม อาศัยซึ่งกันและกันให้อยู่ได้นะครับ ผม อันนี้ก็เรียนรู้จากป่านะครับ ผม นี่ ครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปครับ